เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe
ประวัติและพระเครื่อง นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ชื่อเล่นปู เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบแปด และนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ด้วยวัย สี่สิบสี่ ปี ถือเป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่อายุน้อยที่สุดในรอบกว่า หกสิบ ปี นอกจากนี้ยังเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคเพื่อไทย กรมการและเลขานุการมูลนิธิไทยคม ยิ่งลักษณ์เกิดที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยแคนทักกี้สเตท ต่อมาเป็นผู้บริหารในธุรกิจที่ทักษิณ ชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสาม ผู้เป็นพี่ชาย ก่อตั้งขึ้นภายหลัง ยิ่งลักษณ์ได้เป็นประธานบริษัท เอส ซี เอส เอส Corporation จำกัดมหาชน และประธานกรมการบริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทย ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทักษิณ เสนอชื่อยิ่งลักษณ์เข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งทั่วไป ผลปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยได้ผู้แทนราษฎร สองร้อยหกสิบห้า ที่นั่ง นับเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ไทย ที่พรรคการเมืองพรรคเดียว ครองเสียงข้างมากในสภา จากนั้นยิ่งลักษณ์ได้รับเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ห้า เดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งในวันที่ แปด เดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยการยุบสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ เก้า เดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้พ้นจากการรักษาการในวันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากการย้ายถวิลเปลี่ยนสี จากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หลังพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีหมายเลขดำที่ อม จุดสองสองทับสองห้าห้าแปด ที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องยิ่งลักษณ์ชินวัตร กรณีปล่อยปละละเลยไม่ระงับยับยั้งการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว เริ่มไต่สวนเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และไต่สวนนัดสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร แถลงปิดคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในคดีดังกล่าวว่า ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่งปีหกเดือน รวม ยี่สิบหก นัด ไต่สวนโดยไม่เคยขาดแม้แต่นัดเดียว ด้วยความมั่นใจในความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้กระทำการตามข้อกล่าวหา และไม่เคยได้รับการไต่สวนภายใต้หลักนิติธรรมจากปปช.และอัยการสูงสุดในฐานะโจทก์ ความตอนหนึ่งว่า ดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แต่สิ่งที่ดิฉันทำคือการใช้ประสบการณ์ของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เกิดในต่างจังหวัด มีโอกาสได้รับรู้สัมผัสความทุกข์ยากแสนสาหัสของชาวไร่ชาวนา ซึ่งประเทศนี้เคยเรียกพวกเขาว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ และเรียกร้องให้คนไทยทุกคนเกื้อหนุนดูแล และดิฉันก็ได้ทำแล้วในโครงการรับจำนำข้าว เป็นผลพิสูจน์อย่างเป็นรูปธรรมแล้วว่า ในช่วงที่มีโครงการรับจำนำข้าว ชาวนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลูกหลานมีโอกาสเรียนต่อ นับเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตที่ครั้งหนึ่ง ดิฉันได้มีโอกาสผลักดันนโยบายนี้ให้กับชาวนา วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษา แต่ยิ่งลักษณ์ไม่ได้มาศาล จึงมีการออกหมายจับและริบเงินประกัน สามสิบ ล้านบาท รายงานว่ายิ่งลักษณ์หลบหนีออกนอกประเทศไปก่อนวันนัด มีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ อัตราโทษของยิ่งลักษณ์อาจมีโทษจำคุกสูงสุดถึง สิบ ปี และถูกห้ามเกี่ยวข้องกับการเมืองตลอดชีวิต ในทางด้านพระเครื่องของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะมีรุ่นไหนที่เก็บสะสมไว้บ้าง รับชมรับฟังกันได้เลยครับ หนึ่ง พระรอด กรุวัดมหาวัน จังหวัดลำพูน พระรอด เป็นนามที่ผู้สันทัดรุ่นก่อนเชื่อกันว่า เรียกตามนามพระฤาษีผู้สร้างก็คือ พระฤาษีนรทะ หรือพระฤาษีนารอด พระรอดคงเรียกตามนามพุทธรูปศิลาองค์ที่ประดิษฐ์อยู่ในวิหารวัดมหาวันที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่พระรอด หรือ พระรอดหลวงในตำนานว่า คือพระพุทธสิคิติมา ที่พระนามจามเทวีอัญเชิญมาจากกรุงละโว พระนามนี้เรียกกันมาก่อนที่จะพบพระรอดพุทธรูปองค์นี้ ที่พื้นผนังมีกลุ่มโพลใบคล้ายรัศมีปรากฏด้านข้างทั้งสองด้าน พระรอดมีการขุดค้นพบครั้งแรกราวต้นรัชกาลที่ห้า แต่ที่สืบทราบมาได้จากการบันทึกไว้ ของท่านอธิการทา เจ้าอาวาสวัดพระคงฤาษีในขณะนั้น และอาจารย์บุญธรรมวัดพระมหาธาตุหริภุญชัย ว่าในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระเจดีย์วัดมหาวันได้ชำรุดและพังทลายลงบางส่วน ในสมัยเจ้าหลวงเหมพินทุไพจิตร ทางวัดได้มีการปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์ขึ้นใหม่ ในครั้งนั้นได้พบพระรอดภายในกรุเจดีย์มากที่สุด พระรอดมีลักษณะของผนังใบโพธิ์คล้ายพระศิลา ในพระวิหารวัดมหาวัน ผู้พบพระรอดในครั้งนั้นคงเรียกตามนามพระรอดหลวง แต่นั้นมาก็ได้นำพระรอดส่วนหนึ่งที่พบในครั้งนั้น นำเข้าบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ตามเดิม อีกประการหนึ่งบาท สอง หลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวง ไก่หากินหมายถึงพระเครื่องพิมพ์ทรงไก่ ว่ามีพุทธคุณนำไปในทางเมตตา มีลาภผลสำเร็จในการประกอบสัมมาอาชีพที่ต้องติดต่อกับผู้คนอยู่เสมอ สาม พระนางพญา พระนางพญาเป็นพระเครื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีมูลเหตุการสร้างจากการที่พระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภก พระพุทธศาสนา อีกทั้งมีพระอาจารย์ที่เป็นประมุขฝ่ายสงฆ์ที่เชี่ยวชาญทางด้าน คันธธุระและวิปัสสนาธุระ พระองค์จึงสร้างพระเครื่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดศาสนาพุทธ ทั้งใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนในขณะนั้น ให้อยู่ในกรอบศีลธรรม รวมถึงเป็นขวัญกำลังใจให้เหล่าทหารในยามศึกสงคราม มีพุทธคุณที่เน้นในเรื่องป้องกันภัยอันตราย ไม่ให้เข้ามาแผ่วผ่าน อยู่ยงคงกระพัน เกิดเมตตามหานิยมจากผู้พบเห็น สี่ เหรียญหล่อห้า ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ทรงฉลอง พระองค์เครื่องแบบเต็มยศ มีพระปฏิมาภิไธย จุฬาลงกรณ์ ปลออยู่ริมขอบซ้าย พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามอยู่ริมขอบขวา ด้านหลังเป็นรูปพระสยามเทวาธิราชประทับนั่ง พระหัตถ์ซ้ายทรงธารพระกร พระหัตถ์ขวาทรงเท้าขอบโล่ ในโล่นั้นแบ่งเป็นสามห้อง ห้องบนเป็นช้างสามเศียร หมายถึงสยามเหนือ สยามกลาง สยามใต้ ห้องล่างซ้าย รูปช้างยืน หมายถึง ประเทศลาดลาว ห้องล่างขวา เป็นรูปกริชไขว้ หมายถึงประเทศลาดมาลายู รอบวงขอบมีอักษรบอกราคา เบื้องล่างพระสยามเทวาธิราช เป็นเลขบอกจุลศักราช หรือเลขรัตนโกสินทร์ศก ปีที่ผลิต ห้า พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ สันนิษฐานว่าสร้างตอนที่สมเด็จโตอายุ แปดสิบ ปี ราวๆปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ เมื่อส่องดูเนื้อพระด้วยกล้องกำลังขยายสูง พบความยุบ แยก ย่น หดเหี่ยวแห้งชัดเจน พิมพ์ทรงสวยงาม ปิดด้วยทองเก่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังองค์พระ ข้อมูลเกี่ยวกับพระสมเด็จพิมพ์ปกโพในหนังสือ ปริอรรถาธิบายแห่งพระเครื่อง พระสมเด็จบอกว่าพิมพ์ปกโพปรากฏน้อยที่สุด และมีลักษณะเฉพาะตัว แปลกไปจากพิมพ์ทรงอื่นๆ โดยมีโพเมล็ดเป็นตุ่ม ย่อมย่อม นูนสูง และโพก้านเป็นแขนงเล็กๆ ตรงพื้นผิวผนังคูหาของพระสมเด็จ เหตุที่ชื่อว่าพิมพ์ปกโพ เนื่องจากเป็นพิมพ์ที่เน้นความหมายของปางตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แห่งพระบรมศาสดา ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา พุทธคยาสถาน ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม อิทธิพลทางพิมพ์ทรง พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ จัดเป็นพุทธศิลป์ประณีต ถอดเค้าจากพุทธศิลป์โบราณชั้นคลาสสิก คือ พุทธศิลป์สกุลช่างสุโขทัย เชียงแสน และอู่ทอง โดยแต่ละสกุลจะเน้นสัดส่วนให้ชัดเจนขึ้น แตกต่างกันไป พิมพ์ที่ได้รับอิทธิพลคือ พิมพ์ปกโพ พิมพ์พระประธาน พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม และพิมพ์เกศบัวตูม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ